สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเรื่องภายในบ้านกับช่องนาสวนบากันนี่เกี่ยวกับแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมานานละ เก้าพัน บี ที ยู อยู่ห้องเช่า นะครับ ก็มันก็สกปรกมากนะครับ มีฝุ่น นะครับ จะต้องทำความสะอาดเหมือนแอร์บ้านเราทั่วไปนั่นแหละครับ ซื้อมาแรกก็ เขาก็จะมี warranty ก็จะมีตัวนี้ซีลไว้เพื่อป้องกัน หา อุปกรณ์ของเขา อันนี้ผมก็จะเปิดน็อตพวกนี้ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ เพื่อจะ ล้างทำความสะอาด ตอนนี้ก็คลายน็อตคลายน็อตไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดก็ดูกันว่าเออ มันจะมี ผลดีผลเสียยังไงที่จะ ล้างด้วยน้ำยา ล้างจานนะครับ ที่เตรียมไว้แล้ว มีส่วนผสมน้ำเปล่ากับน้ำยาล้างจาน นะครับ แล้วก็จะฉีดล้างเข้าไปเลย เพื่อจะล้างคราบเมือก แน่นอนคุณสมบัติของน้ำยาล้างจานเองมันก็จะล้างพวกคราบมัน หาคราบสกปรกต่างๆ ใช้ได้ครับ ใช้ล้างรถ ล้างในห้องเครื่องรถยนต์ก็ได้นะครับ น้ำยาล้างจาน นะครับ เดี๋ยวฉีด เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนว่าจะต้องดูว่าจะต้องป้องกัน น้ำที่เราจะฉีดล้างแล้วมันจะไปโดนพวกจุดเชื่อมต่อทางไฟฟ้าเรา อาจจะเกิดการช็อตได้ ต้องต้องต้องเปิดดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ เตรียม ผมก็จะเติมน้ำแล้วก็เติม น้ำยาล้างจาน ลงไป เขย่าให้เข้ากันก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับล้างคอยเย็นคอยร้อนสำหรับแอร์เรานะครับ ครับหลังจากที่เปิดฝาด้านหลังออกมาแล้ว ก็ จะเห็นว่าข้างใน ข้างใน ก็เราสามารถที่จะใช้ น้ำยา ที่ผสมแล้วฉีดล้างทำความสะอาดได้เลย อันนี้ตั้งแต่ซื้อมาน่าจะ หลายปี <laughs> น้ำ ที่เกิดจากการทำความเย็นแล้ว มันก็จะ อันนี้ผมยังไม่ได้เท ไม่ได้เทน้ำทิ้งนะครับ ก็จะดูว่าลักษณะ มัน มาอย่างไง นะครับ สกปรกมาก ยักษ์ใหญ่ นะครับ นี่เองก็จะเป็นจุดที่เรา เทน้ำทิ้งทุกวันนะครับ เพราะแอร์มีความเย็นก็จะเกิดน้ำหยดลงมา เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีน้ำอยู่ข้างใน ข้างในเอง คราวนี้ก็จะเป็นพัดลม ระบายความร้อนนะครับ เพราะมีฝุ่นเดี๋ยวเราฉีด ดูแล้วสามารถที่จะ ใช้น้ำยาล้างจานฉีดได้นะครับ นี่ก็ กำลังเช็ดทำความสะอาดช่วงนี้นะครับ เพราะว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ จะอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นปุ่มกด ต่างๆนะครับ เหมือนแอร์บ้านเลยครับ มีพัดลมความ ความเย็นอย่างเดียว cool แล้วก็ auto นะครับ พัดลมก็มี high low สามารถตั้งเวลา เปิดตั้งเวลาปิดได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ชุดที่เป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้านบนเราก็จะไม่ยุ่งมัน ซึ่งมันอยู่ด้านบนอยู่แล้ว สามารถที่จะใช้น้ำยาล้าง ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนช่อง เดนน้ำทิ้งมาอยู่แล้ว แล้วก็จะ ใช้ ฉีดเข้าไปเลยครับ มันก็จะล้างคราบ เมือก คราบไคลของตัว ตัวนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคอยล์ร้อนนะครับ สกปรกมาก เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำสะอาด ล้างอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่เป็นคราบน้ำมัน ตัวนี้ห่อหุ้มเรียบร้อยแล้ว ผมว่า ไม่น่ามีอะไร แรกดูนึกว่าจะจะยากเพราะยังไม่เคยเปิด พอเปิดดูข้างหลังแล้วโอเค ก็ไม่ได้ ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะฉีดทิ้งไว้สักพัก เพื่อให้ น้ำยา ล้างจานเข้าไปทำปฏิกิริยากับคราบน้ำมัน ใน อันนี้เรา คอยเย็นและคอยร้อนเรา ครับ หลังจากล้างด้วยน้ำสะอาดก็ ดูดีขึ้นครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แนะนำว่าใครที่มีเครื่องเป่า blower สำหรับ เป่าแอร์นะครับ ก็สามารถใช้ได้ครับ แต่ต้องระวัง น้ำมันกระเซ็นนิดนึงนะครับ แต่ของผม ประมาณนี้ก็พอใจ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะประกอบกับ แล้วก็ลอง เปิดใช้งานดูนะครับ คิดว่าคงไม่มีอะไร นะครับ ก็ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ยัง ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชมครับผม ขอบคุณมากครับ